ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาปะ เสื้อที่เกิดจากอาการ เตารีดไหม้นะครับ แผลอาจจะนิดเดียวนะครับแต่ว่าผ้าที่เสียความยืดหยุ่นไปเสียเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ทำการ ปะแบบนี้นะครับปะโดยการเย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะวางเส้นชอล์กให้ตรงกันนะครับ ตัวนี้เราตัดออกมาจากชายนะครับประมาณ ความกว้างประมาณนิ้วครึ่งนะครับเราตัดออกมาจากชายนะครับ ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆ การวางผ้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มุมทุกมุมเราจะต้องมีการคลิปนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการเย็บนะครับ ตัดได้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเย็บด้านในต่อนะครับ ผ้าที่ใช้ปะตัวนี้อาจจะไม่พอนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้อง ต่อผ้ามาเสริมนะครับ เดี๋ยวลองใช้ผ้าตัวนี้ปะไปก่อนนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้อง ไปต่อผ้าแล้วมาปะใหม่นะครับ แต่ใช้วิธีเดียวกันนี้นะครับ เราต้องวางเหลี่ยมมุมให้ดีนะครับไม่งั้นผ้าอาจจะไม่สวยนะครับ เมื่อทำการปะเรียบร้อยเราควรที่จะไปรีดให้เรียบนะครับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ เย็บมุมตรงนี้นิดนึงนะครับมุมไม่สวยนะครับ ครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปรีดให้เรียบก็จะได้แบบนี้นะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ